สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้ำผึ้งก็จะรีวิวของนะคะ เช่นเคยค่ะ ของคุณแม่แล้วก็ของคุณลูกนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมมีก่อนที่ลูกของเราจะเกิดมานะคะ ของทั้งหมดนี้ขอบอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ ซื้อด้วยตัวเองนะคะแล้วก็จะมาแนะนำในลักษณะของตัวน้ำผึ้งเองนะคะ ที่เพราะอะไรถึงซื้อแบบนี้สาเหตุอะไรถึงซื้อแบบนี้และซื้ออย่างละเท่าไหร่ประมาณไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยจะต้องบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยเตรียมตั้งแต่ตอนอายุครรภ์ประมาณสักหกเดือน เพราะว่าเป็นช่วงที่เกือบเข้าสู่ไตรมาสสามและเราก็จะต้องมีของไว้บ้าง ความเชื่อเราเชื่อไหมเราก็เชื่อนะแต่ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ซื้อเลยอ่ะมันก็จะฉุกละหุกเกินไป เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะคลอดตอนไหนเผื่อมีคลอดก่อนกำหนดมาหรือว่ามีอะไรที่ฉุกละหุกเดี๋ยวเราจะเตรียมกันไม่ทันนะคะ เริ่มต้นกันที่ผลิตภัณฑ์พวกขวดนมนะคะ ถ้าแรกเกิดเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าขวดนมที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้แบบไหน อันเนี้ยเราจะต้องดูนะคะ เป็นของแบรนด์พีเจียนเนาะน้ำผึ้งซื้อมาก็คือเป็นไซส์ double N เนาะเริ่มตั้งแต่อายุแรกเกิดเลยจะเขียนว่าศูนย์บวกจะต้องดูว่ากี่เดือนถึงกี่เดือนนะคะ ถ้าแรกเกิดของลูกเราเนี่ยก็อยู่ที่ศูนย์บวกนะคะ เริ่มต้นขวดนมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ประมาณหกเดือนนะอายุการใช้งาน แรกเริ่มก็ซื้ออยู่ที่ประมาณขวดห้าออนก่อนเพราะลูกเราก็ไม่ได้กินเก่ง ของที่น้ำผึ้งเลือกเนี่ยน้ำผึ้งจะเลือกจุกเสมือนนมแม่ เพื่อที่ว่าบางทีสามีคุณแม่นะคะ ก็จะช่วยเลี้ยงบ้างนะคะ เราก็จะต้องมีตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้เป็นขวดนมที่น้ำผึ้งเลือกเนาะของเอเวนน้ำผึ้งก็เลือกเหมือนกัน เขาเรียกว่า anti colic นะคะ ก็ซื้อมาเพื่อเอามาลองใช้ดูเหมือนกัน บางคนก็แนะนำว่าซื้อทีละยี่ห้อลูกจะได้ไม่สับสน แต่น้ำผึ้งก็คุยกับคุณหมอนะ คุณหมอก็บอกว่าของหมอซื้อตั้ง สามสี่ ยี่ห้อเลย ก็ดูได้หมดนะ ก็ดูว่าอันไหนมันเหมาะกับลูก ก็คนขายกับคุณหมอก็พูดไปตรงกัน ฉะนั้นน้ำผึ้งก็เลือกตรงกลางก็คือว่าซื้อของที่น้ำผึ้งคิดว่าโอเคลูกอ่ะคงจะได้ใช้ แต่น้ำผึ้งไม่ได้ซื้อเยอะ อันนี้ก็คือมันอยู่ที่โปรโมชั่น ยังไม่ต้องซื้อมาทีละสิบยี่สิบขวดนะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของขวดนมจบไปเราไปดูในส่วนของน้ำยาล้างขวดนม น้ำยาล้างขวดนมเนี่ยก็จะมีสองแบรนด์เลยทั้งดีนี่แล้วก็พีเจียนนะคะน้ำผึ้งเลือกของพีเจียนมาก่อนสองขวดตอนแรกเนื่องจากว่าก็ใช้ขวดนมพีเจียนเหมือนกัน เขาก็ดังในเรื่องของแม่และเด็กอยู่แล้ว ซึ่งมีความปลอดภัยและดีนี่ก็เหมือนกันนะคะดีนี่น้ำผึ้งซื้อแบบเติมมาเขาเขาก็บอกว่ามันก็เป็นออร์แกนิกก็ลองเอามาใช้ดูนะคะ ก็คงดีทั้งคู่เหมือนกัน ก็แบบนี้ก็แบบเติมแบบนี้ก็แบบเป็นขวด แล้วก็แปรงล้างขวดนม ก็จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อหลายสไตล์มาก อันนี้น้ำผึ้งก็คุยกับคุณหมอที่มีประสบการณ์ตรง เช่นการเป็นคุณหมอเด็กแล้วก็มีลูกแล้วถึงสองคนนะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำว่าแบบเนี้ย จะสะดวกและดี เวลาล้างเนี่ยถ้ามันเป็นแบบขนๆอ่ะชักออกมาก็โอ้ยกระเด็นกระดอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำแล้วก็ช่วยถนอมขวดนมด้วย อีกอย่างหนึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าตรงด้ามจับอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันหมุนได้ ฉะนั้นเวลาคนล้างเนี่ยเขาก็จะควงก็จะควงได้เห็นไหม อ่า เราไม่ต้องทำมืออย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันก็จะควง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 ไป แต่ถ้าเป็นแบบว่าที่เป็นเด็กที่ด้ามจับเงี้ยเราจะต้องอย่างนี้ อันนี้ก็จะแบบช่วยแบบลดแรงแล้วก็ทุกซอกทุกมุมได้ดีนะคะ อันนี้น้ำผึ้งก็ซื้อมาเพิ่มเป็นจุกล้างขวดนม ซื้อขวดนมพีเจียนก็ต้องใช้จุกแบบนี้นะคะ ของแบรนด์เดียวกัน เพราะว่าจะได้แบบทุกซอกทุกมุมเพราะเขาออกแบบมาให้ตรงกระจุกของเขา ตรงนี้น้ำผึ้งซื้อของคาเมล่ามา อันนี้คือเอามาลองก่อนนะคะ ก็คือเวลาเราไปข้างนอกเนี่ยเราก็แบ่งนมนมผงของลูกนะคะ ใส่ไว้ อันนี้ซื้อมาเผื่อ เผื่อว่าตัวเองน้ำนมไม่พออาจต้องได้ใช้นมผสมช่วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เครื่องนึ่งขวดนม เครื่องนึ่งเนี่ยมันมีในเรื่องของลักษณะของการใช้ไอน้ำนะคะ นึ่งไปถึงจุดเดือดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจนะ ตอนนั้นที่คุยกับคุณหมอ แล้วก็ อบแห้งได้ด้วยนะคะ น้ำผึ้งคิดว่าขวดนมเด็กแบบเนี้ยจะตอบโจทย์ แบรนด์ไหนก็ได้ขอแค่นึ่งขวดนมได้ก็พอถ้านึ่งแล้วอบแห้งด้วยก็ก็ดีมันมันสบายต่อคนใช้เนาะไม่ต้องมาแบบรอให้สะเด็ดน้ำถ้าไม่มีเครื่องอบ ตัวนี้น้ำผึ้งยังไม่ทันได้เคยลองใช้เหมือนกันนะ ถ้าได้ลองแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นที่คีบขวดนมนะคะ ก็คือว่าเวลาเรานึ่งขวดนมแล้วอะขวดนมมันก็ sterile แล้วก็คือมันก็แบบปราศจากเชื้อแล้วเนาะถ้ามือเราไปจับมือเราเนี่ยแหละจะเป็นตัวนำพาเชื้อ ฉะนั้นน้ำผึ้งก็จะใช้ที่คีบ ตัวนี้เป็นตัวคีบขวดนมมาเวลาเอาออกจากเครื่องเนาะ ส่วนตัวนี้แถมมาค่ะ ก็คือเป็นที่อุ่น นมนะคะ เวลาคุณแม่นักปั๊มเนาะแล้วก็เอาออกมาจากตู้เย็นจะอุ่นนมให้ลูกกินนะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่องอุ่น ก็เติมน้ำเข้าไป แล้วก็เอาขวดนมใส่เข้าไป แล้วก็หมุน ก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไว้ลองใช้แล้วจะรีวิวให้ แต่ว่าวิธีการอุ่นนมมันก็มีอยู่นะ ถ้าเราจะไม่ใช้อุปกรณ์เครื่องพวกนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเช่นกัน แต่ว่าเขาแถมมาเราก็เอาค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมนะคะ ของลูกไม่ว่าจะเป็นขวดนมน้ำยาล้างขวดนมเครื่องนึ่งขวดนมนะคะ ทั้งหมดนี้น้ำผึ้งก็ซื้อมาแค่อย่างละ หนึ่งถึงสอง ชุด ซื้อแค่นี้ไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้รู้ใจลูกมาก เผื่อลูกใช้แล้วแพ้ ลูกไม่ดูดขวด ลูกไม่ชอบจุกแบบนี้เนี่ยค่ะ สิ่งที่เสียดายที่สุดคือการซื้อมาเราไม่ได้ใช้ ไม่ได้เสียดายเมื่อราคาแพง ก็ค่อยๆทยอยทยอยซื้อดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กค่ะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ส่วนใหญ่น้ำผึ้งก็จะซื้อของดีนี่มา เพราะว่าหลายคนบอกว่าเป็นออร์แกนิกด้วย แล้วก็ราคาไม่ได้จัดว่าสูงเกินไปนะคะ ก็เอามาลองก่อน ซื้อมาก็ซื้อมาหลายสีนะคะ ก็จะลองดูก่อนว่าลูกแพ้ไม่แพ้นะคะ ก็ซื้อมาแค่นี้แหละค่ะ ซื้อมาเตรียมไว้ก่อน ก็มีทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาซักผ้านะคะ ตอนแรกๆอะที่ไปซื้ออะเขาก็บอกว่าอันนี้ดีนะคะ แล้วก็แบบเออเราก็ดูว่าเอ้ยทำไมราคามันดูแพงกว่าหลายๆถุงหลายๆสีหลายแบบเนาะ ก็เลยลองซื้อมาก่อนสองอัน แล้วก็อันนี้ซื้อแบบเป็นขวดมาด้วย เพราะว่าเวลาเราใช้ขวดหมดก็จะใช้ถุงพวกนี้แหละค่ะ เติม ต่อมามีคนแนะนำว่าสีเขียวว่าดี ออร์แกนิกดีนะคะ ก็เลยซื้อมาลองแค่นี้ก่อน ถ้าลูกไม่แพ้ก็จะซื้อใช้ต่อ แต่ว่าถ้าลูกแพ้เราก็จะได้หยุดที่นี้แค่นี้เนาะ ไม่ได้เสียตังอะไรเยอะ ไม่ได้ซื้อยกลัง ฉะนั้นน้ำผึ้งจะใช้หลักการที่ว่าซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องแปลกใจว่าเอ้าแล้วซื้อมาตั้งหลายสีตั้งหลายแบบอะเขาจะแพ้ไหมน้ำผึ้งคิดว่าถ้ามันเป็นแบรนด์เดียวอะก็คือดีนี่เหมือนกัน แต่แค่มันคนละสีคนละกลิ่นเฉยๆอะคงจะไม่ส่งผลทำให้แพ้ได้ขนาดนั้น คือถ้าแพ้ก็แพ้จากผลิตภัณฑ์ในตัวของยี่ห้อนั้นๆ คงไม่ได้เกี่ยวกับสีและกลิ่นนะคะ น้ำผึ้งก็เลยเลือกซื้อแบบนี้มาก่อน ต่อมานะคะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับอาบน้ำทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะต้องใช้เนาะ อย่างแรกที่ต้องมีก็คืออ่างอาบน้ำค่ะ ของน้ำผึ้งให้สิทธิ์คุณพ่อเป็นคนเลือกค่ะ เพราะคุณพ่อจะเป็นคนอาบน้ำให้กับคุณลูกนะคะ คุณพ่อก็เลยเลือกเป็นอ่างแบบนี้มา เราจะต้องมี รูนี้ก็ดีเนาะอืมจะเป็นรูในส่วนของการระบายน้ำ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ยกเททิ้งเลย แต่เราคิดเผื่อไว้ว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่ออาบกับพื้นแล้วรู้สึกไม่สะดวกเราก็จะซื้อขาตั้งเพิ่ม เพราะก็มีขาตั้งขายเหมือนกัน ขาตั้งถ้าเราวางบนขาตั้งเนี่ย เวลาเราระบายน้ำเราก็แค่เปิดจุกออกแค่นั้นมันก็จะระบายลงข้างล่าง อันนี้คือเราซื้อวางแผนเผื่อไว้เนาะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าลูกจะยังไงจะอาบน้ำง่ายจะอาบน้ำยากนะคะ มันก็มีหลายๆปัจจัย เราก็ซื้อเผื่อไว้ก่อนต่อมานะคะ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำเด็กเหมือนเดิมน้ำผึ้งก็ใช้ของดีนี่ออร์แกนิกนะคะ หลายคนก็แนะนำมาว่าดี แล้วก็เวลาซื้อน้ำผึ้งก็จะซื้อแบบว่าสระผมแล้วก็อาบตัวไปด้วยเลย ก็คือจะได้จบทีเดียวไม่ต้องหยิบเยอะหยิบถูกหยิบผิดนะคะ เดี๋ยวมีปัญหา แล้วก็เลยอันเดียวจบเลยค่ะ ซื้อมาขวดเดียว เอามาลองดูก่อนนะคะ ต่อมาเด็กควรมีโลชั่นนะคะ น้ำผึ้งก็เลยเลือกของพีเจียนเนาะ ดูรีวิวมาเขาก็ว่าตัวนี้ดีเนาะ เป็นโลชั่นน้ำนมซึมเร็ว เพราะว่าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเด็กตัวแห้ง ต้องบอกก่อนว่าน้ำผึ้งอะคุยกับคุณหมอเด็กเฉพาะทางภูมิแพ้มา ในส่วนของน้ำผึ้ง ครอบครัวน้ำผึ้งรวมทั้งสามีเนี่ยก็เป็นในลักษณะของโรคภูมิแพ้ ซึ่งตอนที่น้ำผึ้งท้องอยู่เนี่ยก็มีอาการภูมิแพ้กำเริบเหมือนกัน ก็ต้องพ่นยาช่วย เป็นยาพ่นจมูกนะคะ อันนี้ก็เลยได้ปรึกษาคุณหมอ เพราะว่าน้ำผึ้งก็เป็นพยาบาลเด็ก เจอเคสที่แบบล่าสุดเมื่อไม่กี่เดือนก็คือแพ้ แพ้เยอะมากตั้งแต่ หัวจะหลดเท้า คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าลูกเกิดมานะคะ ก็พยายามให้กินนมแม่ให้เยอะที่สุด แล้วก็ใช้โลชั่นทาตัวไปเลย ทาให้เยอะให้ผิวชุ่มชื่นมากที่สุดนะคะ อันไหนป้องกันได้เราก็ป้องกันไว้ดีกว่า น้ำผึ้งก็จะเริ่มใช้ของพีเจียนก่อน ก็เขาแนะนำมาว่าดี แล้วก็ราคาไม่ได้สูงเกินไปนะคะสำหรับน้ำผึ้งน้ำผึ้งโอเคพอไหวในราคานี้ ยังไม่เริ่มแบรนด์ที่แบบว่า high high เนื่องจากว่าเผื่อลูกเราไม่ได้เป็นภูมิแพ้นะคะ เผื่อผิวดีก็จะได้ save money เราได้ด้วย oil oil เนี่ยจำเป็น เพราะว่าช่วงเด็กแรกเกิดเนี่ยจะมีไขที่ตัวใช่ไหมคะ น้ำผึ้งก็เอาตัวนี้แหละ oil เทผสมน้ำให้ลื่นๆหน่อยก็ถูๆขัดๆ ใครที่เกิดมาแล้วไขไม่ได้เยอะก็โชคดีไป แต่ถ้าไขเยอะเราก็ต้องถูๆใช้ oil เนี่ยแหละเป็นตัวช่วยอาบน้ำลูกค่อยๆถูๆมันก็จะค่อยๆหลุดๆไปเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้เป็นสำลีแผ่นแล้วก็สำลีก้อน เอาไว้ใช้ในตอนอาบน้ำเด็กนะคะ อันนี้ก็เอามาน้ำผึ้งก็จะเอามาแบบว่าเช็ดก้นลูกด้วยเวลาก้นอึเนาะชุบน้ำไว้แล้วก็เช็ดก้น น้ำผึ้งจะไม่ใช้ทิชชู่เปียกนะ เพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าลูกเราอะถ่ายบ่อยใช้บ่อยๆ ก้นจะแดง น้ำผึ้งเจอมาเยอะและเด็กก้นแดง ถ้าก้นแดงจริงๆเนี่ยแนะนำนะคะ ล้างกับน้ำเอามือถูๆดีกว่า ทิชชู่เปียกเปลืองเงินด้วย เพราะว่าราคาสูงเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น เช่น เราออกไปข้างนอกเราไม่สะดวกดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือซื้อมาเผื่อสำลีก้อนเอาไว้ใช้เช็ดตรงเช็ดตาเวลาลูกเราอาบน้ำเสร็จ แต่ถ้าเช็ดตาเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นสำลีก้อน sterile ก็ดีนะคะ มีขายอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ซื้อมาจะไปซื้ออยู่ ก็อันนี้เอามาใช้ในลักษณะของอเนกประสงค์สำลี detail น้ำผึ้งไม่ได้ลงลึก เพราะว่าถ้าลงลึกน้ำผึ้งจะเอาไว้เป็น อี พี หน้าต่อๆไปนะคะ เป็นทีละเรื่องทีละเรื่องไม่งั้นคลิปจะยาว อาจจะต้องตัดเป็น สอง อี พี ด้วยซ้ำมั้งของคลิปนี้ ต่อมาแพมเพิร์ส แพมเพิร์สน้ำผึ้งก็ซื้อแค่นี้ละค่ะ ซื้อที่ถ้าจำไม่ผิดเซเว่นนะคะ ก็ใช้ของ MamyPoko ออร์แกนิกนะคะ เพราะว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยจะอึเยอะ ฉี่เยอะ ต้องเปลี่ยนบ่อย เราไม่รู้ว่าเฮ้ยลูกฉี่หรือยังหรืออะไรแล้วเขาหลับอยู่ยังไม่กล้าไปกวนอย่างเงี้ย เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่แบบซึมซับน้ำได้ดี เขาจะได้ไม่งอแงนะคะ ไม่งั้นเขางอแงทั้งวันแน่เลย แต่มึงก็หาข้อมูลมาเยอะมาก สอบถามก็เยอะมากนะคะ ก็จะมีสองแบรนด์คือ Mary กับ MamyPoko นะคะ ก็เลยดูราคาและอะลอง MamyPoko แบบออร์แกนิกก่อนดีกว่านะคะ จะได้แบบช่วย save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยถ้าเขาใช้ได้แล้วก็ก้นไม่แดงนะคะ ไม่เป็นผื่นแพ้ เพราะว่าในส่วนของ MamyPoko ก็ได้รับการรีวิวมาเหมือนกันว่าดีเยี่ยมนะคะ น้ำผึ้งก็เลยซื้อเป็น super premium organic ถ้าเขาใช้แล้วไม่แพ้ค่อยซื้อยกลังค่ะ ต่อมาอันนี้ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่ซื้อมาเผื่อเนาะบางคนก็บอกว่าใช้ผ้าอ้อมก็ได้แต่น้ำผึ้งว่าใช้แล้วทิ้งดีกว่าอันนี้เป็น Baby Tooth Gum นะคะวิปเนาะเป็นผ้าเช็ดปากนะคะก็เอาไว้ในลักษณะของเวลาลูกกินนมแล้วก็เอาตัวนี้ค่ะทำความสะอาดหลังอาบน้ำวันละครั้งสองครั้งแค่นั้นก็พออันนี้เป็นที่ดูดน้ำมูกจริงๆใช้เป็นลูกยางแดงก็ได้นะแต่วันนั้นน้ำผึ้งได้คูปองเพราะว่าซื้อคาร์ซีทกับรถเข็นแล้วได้คูปองเอามาใช้ในเซ็นทรัลได้เยอะก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วก็เจออันนี้อะใช้อันนี้ก็ได้จริงๆลูกยางแดงก็ได้นะเป็นที่เอาไว้ดูดน้ำมูกเฉยๆเวลาถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าเด็กมีน้ำมูกก็ดูดดูดน้ำมูกเอาออกมาหน่อยหลังอาบน้ำเช้าเย็นแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะอืมไม่ต้องไปแบบยุ่งอะไรกับจมูกมากมายก็ใช้แค่ก้านสำลีชุบชุบน้ำต้มสุกเนาะเช็ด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 หรือว่าเป็น น้ำเกลือน้ำสไลด์เนบบูอันเล็กๆอะค่ะ ห้ามิลลิลิตร ก็ได้แล้วแต่ดีไซน์ของคุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านเลยอันนี้ก็จะเป็นผ้ายางจริงๆเขาเอาไว้ใช้ในเรื่องของลักษณะรองกันฉี่แต่น้ำผึ้งไม่ใช้ที่เตียงแต่จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่อาบน้ำแต่งตัวให้ลูกนะคะก็อาบน้ำเสร็จเอาลูกมาวาง น้ำผึ้งจะไม่ได้แบบซื้อที่แต่งตัวอะไรให้ลูกนะคะก็จะใช้เป็นแบบว่าที่นอนของเขานั่นแหละแล้วก็ปูตรงนี้ให้นิ่มๆหน่อยแล้วก็แต่งตัวพยายามจะ เซฟใช้อย่างแบบ ไม่เชิงประหยัดแต่ว่าให้คุ้มค่าที่สุดถ้าเราจะต้องซื้อเบาะอาบน้ำให้เด็กใหม่นะคะแล้วใช้แค่ไม่กี่เดือนเราก็ไม่ได้ใช้น้ำผึ้งคิดว่ามันเปลือง <laughs> คำเดียวสั้นๆนะคะก็อันนี้มันใช้ได้ยันโตเลยอะน้ำผึ้งจะใช้ผ้ารองฉี่แบบนี้ เป็นแบบผ้าซับไปเลยแต่ถ้าฉี่บ่อยเกินสองผืนเนี่ยซักไม่ทัน ก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนเพราะว่าเช็ดได้นะคะน้ำผึ้งจะแกะให้ดูซื้อมาสองขนาดค่ะขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ ของพิวรีนอันนี้อันนี้จะเป็นขนาดเล็กคือปูเลย แล้วเขาก็นอน ถ้าเขาฉี่มาผ้าก็จะซึมซับฉี่แล้วเราก็เอาไปซักล้างแล้วก็เอาผืนใหม่ผืนใหม่ก็จะเป็นขนาดใหญ่ นี่นะคะก็จะใหญ่ เผื่อบางคนอยากรู้ใหญ่กับเล็กห่างกันขนาดไหนจะเทียบให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะห่างกันประมาณนี้ ผืนใหญ่กับผืนเล็ก ซื้อมาอย่างละหนึ่งเช่นกันค่ะเพราะว่าเอามาลองดูก่อนเนาะถ้าดีก็ซื้อเพิ่มหยิบไปหยิบมาหยิบช้าไปหน่อยจริงๆแล้วต้องรีวิวคู่กับอ่างอาบน้ำแต่ไม่ทันแล้วนะคะของเข้าไปเต็มหมดแล้ว เป็นตาข่ายรองอาบน้ำสำหรับเด็กทารกบางคนก็บอกว่าได้ใช้บางคนก็บอกว่าไม่ได้ใช้เนาะได้ใช้ไม่ได้ใช้น้ำผึ้งก็เอามาไว้ก่อนเพราะว่า เอามาลองอันนี้อย่างเช่นตรงนี้อะ จำลองให้ดูนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแกนใช่ไหมคะ แกะเลยดีกว่า ตรงนี้มันจะเป็นที่ล็อกกับอ่างนะคะ ก็จะล็อกกึกก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ถ้าอยู่ในอ่าง ก็น่าจะประมาณสัก สองสาม เดือนละมั้ง ถ้าจะได้ใช้อะนะคะ เพราะว่าให้ลูกเนี่ยเอาลูกพิงไม่ให้ลูกลื่นลงอ่างบางทีเด็กลื่นปุ๊บนานลงไปกับอ่างช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างขึ้นมา ฉะนั้นเราก็เลยเลือกอันนี้มา เพื่อที่ว่ากันลื่นด้วยนะคะ แล้วลูกก็จะได้นอนอาบไปด้วย น่าจะได้ใช้เขาบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์บวกก็คือได้ตั้งแต่แรกเกิด แต่คิดว่าแรกเกิดน่าจะยังเพราะว่าแรกเกิดวิธีการอาบน้ำคือเราก็จะเอาจับที่รักแร้ลูกเนาะแล้วลูกพิงพลิกไปพลิกมาเรายังไม่ได้ปล่อยให้ลูกอยู่กับอะไรแบบนี้หรอกเนาะเพราะว่ามันก็เสี่ยงอันตราย ซื้อมาก็ไม่ได้เสียหายราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะได้ใช้ไม่ได้ใช้นะคะ แต่น้ำผึ้งคิดว่าของทุกอย่างที่น้ำผึ้งซื้อมาคงได้ใช้หมดอะค่ะ เน้นหลักที่ว่าประหยัดแล้วก็ได้คุณภาพแล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ ซื้อมาแค่อย่างละ หนึ่งถึงสอง ชิ้นเอามาลองดูก่อน น้ำผึ้งคิดว่าอะไรก็ตามถ้าเราซื้อมาเราได้ใช้อะคุ้มค่าเสมอค่ะ